Banna Channel พระเครื่องเรื่องอาคม ถ้าหากเอ่ยถึงพระเกจิคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน หนึ่งในนั้นต้องมี พระครูธรรมคุณาธรหลวงปู่สูนย์ จนฺทวณฺโณ วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร หลวงปู่สูนย์ จนฺทวณโณ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นบูรพาจารย์ สายพระป่ากรรมฐาน และหลวงปู่สูนย์ จนฺทวณโณ เป็นศิษย์เอกหลวงปู่ศรีราอิสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าอิสระธรรม ท่านได้มุ่งมั่นศึกษาพระธรรมวินัยจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ในสำนักวัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร และหลังจากพรรษาที่ห้าล่วง ท่านได้ปลีกวิเวกและธุดงค์ไปทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ เกาะสีชัง ภาคตะวันออก เขมร ลาว กัมพูชา มาเลเซีย เป็นต้น ท่านได้ธุดงควัตรเป็นเวลา สิบหก ปี เพื่อปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนา และท่านได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี เป็นเวลานานถึง สิบสาม ปี ระหว่างที่ท่านบวช ท่านได้สนทนาธรรมและฝึกปฏิบัติธรรมกับพระป่าสายกรรมฐานอีกหลายรูป โดยได้ยึดปฏิบัติตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนอย่างเคร่งครัด พระสายป่ากรรมฐานที่ท่านเคยได้ศึกษาด้วยอาทิเช่น หลวงปู่ศรีลาอิสโร หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโม หลวงปู่อุ่นอุตตโม หลวงปู่สมชายทิตวิริโย หลวงปู่มหาเจิมปัญญาภโร หลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโป หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรเป็นต้น หลวงปู่สูนย์ จนฺทวณโณ ท่านเป็นที่เคารพสักการะและศรัทธาของเหล่าสาธุชน เนื่องจากท่านเป็นพระที่มีศีลและจริยาวัตรที่เรียบง่าย สมถะ ลูกศิษย์ลูกหาสามารถเข้าถึงได้ทุกคน ไม่เลือกชนชั้นและวรรณะ ท่านมีเมตตาสูง อีกทั้งวัตถุมงคลของท่าน ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชาและอาราธนาติดตัว ต่างก็มีประสบการณ์กันอย่างมากมาย ทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ให้โชคให้ลาภ ถูกรางวัลกันอย่างมากมาย ทำให้ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปไกล ทั้งในและต่างประเทศ จึงทำให้สาธุชนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะขอพรหลวงปู่สูนย์ จนฺทวณโณกันอย่างไม่ขาดสาย และใครที่แวะไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะผูกด้ายสายสิญจน์ให้ทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งสายสิญจน์ที่หลวงปู่ได้ผูกให้นั้น ท่านได้ทำตั้งแต่สมัยยังเป็นพระหนุ่ม วัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จนฺทวณฺโณ ขึ้นชื่อว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นั้นดีทุกรุ่น ถึงแม้ว่าปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านจะออกมากันอย่างมากมายหลายรุ่น ซึ่งปัจจัยจากการสร้างวัตถุมงคลก็ได้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนอย่างสูงสุด ซึ่งหลวงปู่สูนย์ จนฺทวณฺโณ ถือเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งของเมืองไทย ที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจในยุคปัจจุบัน